สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะพบกับช่อง Wiphavan Wi นะคะอ่าวันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมบ้านพร้อมที่ดิน สองร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ แต่บริเวณที่แบบยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนนสาธารณะนะคะอ่าแล้วก็ในฝั่งนู้นเนี่ยเราจะมาจากถนนสุรนารายณ์นะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบคนในชุมชนนะคะ เป็นเพื่อนบ้านก็คือเข้าไปข้างในอีกได้เยอะเลยนะคะ เราจะสังเกตว่ามีคนแบบผ่านไปผ่านมาเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นถนนสาธารณะที่แบบกว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วส่วนบริเวณนี้นะคะ เราจะสังเกตเลยนะคะว่าด้านหน้าบ้านนะคะ จะมีศาลปู่ทั่งนะคะ อยู่ตรงด้านหน้านะคะ แต่ว่าเยื้องๆกับบ้านนะคะ เพราะว่าเราขายที่ดินสองโฉนดนะคะ โฉนดแรกเนี่ยจะมีพร้อมบ้านก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของที่ดินด้านข้างนะคะ ที่ดินด้านข้างเนี่ยเราก็ขายเพิ่มด้วยรวมกันแล้วเป็น สองร้อยสี่สิบ ตารางวา ส่วนตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านมือสองนะคะ บ้านมือสองเนี่ยก็จะเป็นบ้านไม้ข้างบน แล้วก็ข้างล่างจะเป็นบ้านปูนนะคะ เมื่อกี้จากที่แบบเข้าไปสังเกตเนี่ยก็บ้านก็จะเหลือการที่จะทำเพิ่มเติมอีกนะคะ เช่นพวกหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยประตูนะคะ ยังไม่ได้ทำเลย เหมือนแบบต่อเติมเอาไว้แต่ทางทำไม่เรียบร้อยประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวแหม่มพาเข้ามาข้างในนะคะ เรามาชมบริเวณด้านในกันนิดนึง แต่ว่าถ้าหากตอนนี้รู้สึกว่ามืดค่ำก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีลูกค้าค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ในช่วงระหว่างวัน และตอนเย็นแหม่มก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้รับชมของจริงด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาข้างในกันเลยค่ะ
ได้ครับผมที่น้องแหม่มยืนอยู่นี่ครับก็คืออ่าเป็นอ่าถนนสาธารณประโยชน์นั่นแหละครับผมแล้วก็อยู่ด้านหน้านะครับแปลงที่ดินนะครับผมแปลงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับเดินทางสะดวกสบายแล้วก็ตัวบ้านนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ค่ะ ใช่แล้วถนนสาธารณประโยชน์ด้านเนี้ยมันจะบอกว่ากว้างมากนะคะเนี่ยรถก็ผ่านไปผ่านมาเยอะแยะมากมาย น้องไก่อ่าแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่เนาะก็คืออยู่แบบชุมชนอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนั้นเป็นส่วนของถนนสาธารณะ บริเวณนี้ก็เป็นทางสาธารณะเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เป็นถนนทั้งหมดนะคะอ่าจะมีเป็นศาลของคนในหมู่บ้านนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้เลย และเข้ามาข้างในเนี่ยจะเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านพักอาศัยที่เราต้องการขายนั่นเองนะคะ คือเนื้อที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวาอย่างที่แจ้งไปแล้ว ตั้งอยู่ที่บ้านพังเทียม ตำบลพังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเข้ามาด้านข้างนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
บริเวณนี้ก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวเลย อ่า แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นที่ว่างเปล่าที่เราขายรวมกับโฉนดนะคะ
ว้าว
ส่วน บริเวณนี้นะคะพี่นัท แต่ว่าตอนนี้มืดแล้ว <laughs> ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะเอ่อเนี่ยต้นมะขามใหญ่มากๆนะคะทุกคน
ต้นขามใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากยักษ์ใหญ่
มีความรู้สึกว่าแบบเป็นสิริมงคลมากๆ คือต้นมะขามกับต้นโพเนี่ยอยู่ด้วยกันเลยนะคะต้นมะขามกับต้นโพอยู่ด้วยกันใช่
ใช่ครับให้ความร่มเย็นแก่ตัวบ้านนะครับแล้วก็คนมาอยู่นะครับก็สะดวกเขาเรียกว่าร่มเย็นเลยนะครับตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ ร่มเย็นแล้วก็เป็นสิริมงคลเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่เอ่อเขาบอกแบบเคยได้ยินนะเขาบอกว่าต้นมะขามจะเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยืนยาวมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ต้นโพก็เป็นของพระพุทธศาสนานะครับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับก็ร่มเย็นเข้าไปใหญ่เลยครับผม
อืมต้นโพก็เป็น ใช่ค่ะ ถูกต้อง แล้วอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนแบบบิดบิดเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะแบบแบบสังเกตอะเหมือนแบบต้นโพรวมกับต้นมะขามเนี่ยแบบใหญ่มากๆ
<laughs> ใช่ครับ อายุเยอะแล้วนะครับผมก็น่าจะตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะครับผม
ใช่ เกินร้อยปีแน่นอน
ใช่ครับผม
นะคะใหญ่มากๆเลยโอ้โหแบบพี่นัทแบบว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นแบบ
ถ้าถ้าตอนกลางวันนี้ก็น่าจะเห็นชัดกว่านี้นะครับตอนนี้
เขาอยู่ด้วยกันอะ เดี๋ยวมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวมันจะมาใหม่พี่นัทแบบอยากมาถ่ายอีกรอบนึงเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่ได้เพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลนะคะวันนี้เดี๋ยวถ่ายแค่นี้ก่อนก็แล้วกันหากลูกค้าสนใจสำหรับที่ดินแล้วก็พร้อมบ้านนะคะโทรหาแบบที่เบอร์
ครับผม ใช่ครับ
ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้นะคะติดตามทางเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า Wiphavan Wi นะคะช่องหลักของเราฝากกดติดตามได้เลยชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ